มาเลยค่ะ มาเลยค่ะมา มานี่เลย
นี่เหรอคะกินได้แต่เป็น
แล้วมันต่างกันไงสีขาวอ่ะ
พี่พลอยสีขาวนี่เราก็บ่มแล้วนะคะบ่มเก็บมาหมดแล้วบ่มแปดเดือน แค่เข้าลง
อันนี้แบบคั่วอีกที
อ่ามาคั่วค่ะเดี๋ยวนี้มาคั่ว
เร็ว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  นี่ปล่อยแห้งเลย
ไม่ค่ะบ่มเลยค่ะแช่น้ำเลยค่ะ
แช่น้ำ
ขอแปดเดือนค่ะกระเพาะเปลือกออกค่ะ นู่นเลยค่ะตัวนี้คือโรบัสต้าค่ะโรบัสต้า
มีคนล้วงกระเป๋าด้วย
ถ้าอาราบิก้าต้องไว้ให้แดงให้หมดค่ะ ค่ะแปดเดือนค่ะแล้วก็มา ใช่ค่ะแช่น้ำค่ะ
เมื่อวานนี้มีคนเปาะคนเปาะ
แปดเดือนค่ะที่เราก็มาคั่วไอ้นั่นมาสีสีสีคั่ว
หอมจัง
ค่ะ
เราจะไปกินเหรอ
แล้วก็มาคั่วค่ะที่คั่วแล้วค่ะ
ไหนหอมไม่เห็นได้หอมเลยแล้วอันนั้นเอง
เรียกว่าสีค่ะ สามขั้นตอนนี้เราก็จะมาเป็นอีสานคอฟฟี่ค่ะกาแฟอีสานค่ะ ไม่เหมือนกันเดี๋ยวไปไปถ่ายรูปที่ต้นค่ะ
กันบ้านนะคะอันนี้กันบ้านนะคะกันบ้านค่ะทำอะไร
อ๋อกันได้ค่ะปลูกได้พันธุ์โรบัสต้าค่ะเพราะว่าความสูงมันจะไม่ถึงอาราบิก้าต้องปลูกหกร้อยถึงเจ็ดร้อยค่ะปลูกจากน้ำทะเลค่ะนี่นะต้องปลูกโรบัสต้าลงได้ค่ะ ค่ะปลูกได้หมดค่ะโรบัสต้าค่ะ
ณณณวันนี้เองเราอยู่ บางพงบางพัดผมก็ไปวิ่งเล่นนะวัดเขมาเนี่ยนะ มามองว่าเอจริงๆแล้วขวดน้ำเนี่ย นะครับเอาเอาเอาขวดโค้กขวดเป๊ปซี่นะ คว่ำตูดเจาะรูนี้หน่อย แล้วก็เจาะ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 นะฮะตามอัธยาศัยแล้วก็ผ่าตูด คิดแค่นี้ท่านก็ปลูกแครอทกับหัวไชเท้าได้แล้ว แต่หมายถึงเป๊ปซี่กับโค้กนะฮะขวดใหญ่ๆเขาทิ้งเราเก็บ แล้วเราก็มาวาง กันมันล้มหน่อยแค่หรืออะไรก็ได้นะ แล้วก็ไปซื้อไอ้ ไอ้ดินขุยไผ่ดินอะไรไอ้ตามร้านไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ อย่างน้อยผมว่าถ้า ปลูกแครอท เบบี้หรือใดจะอร่อยกว่าออสเตรเลีย นะครับ เพราะมันมันในขวดมันง่าย นะฮะ ต้องแดดเช้าสักสี่ชั่วโมง อย่าไปร่มในร่มมากแต่ที่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย แม้แต่ฝรั่งเองที่มาฝึกงานกับผมชาวฝรั่งเศส ในชีวิตเขาเขาปลูกแครอทเป็นอาชีพแต่เขาไม่เคยกินใบแครอทเลย ฉะนั้นเองใครไม่ได้เป็นเกษตรกรไม่มีสิทธิ์กินใบแครอทเพราะท่านจะเห็นแต่หัวแครอทใช่ไหม ฉะนั้นเองเนี่ยเราไม่นั่งคิดว่าใบแครอทนั้นท่านมาชุบแป้งโกกีนะ น้ำจิ้มไก่นะครับ โอ้ถ้าตายผมตายไปแล้วฮะเป็นอาหารที่ผมโปรดมากเลย มันเป็นขนมจริงๆแล้วใบแครอทมันเป็น herb เป็นสมุนไพร นะครับ
นะครับร่วมสนุกนะครับมีกิจกรรมบนเวทีนะครับมีการร้องเพลงนะฮะร่วม
ได้เลย
ในค่ำคืน
แต่เล็ก
ครั้งนี้ของ
อ้าวเล็ก
ท่านนายกนะฮะโฮมสเตย์
จะเอารางวัลใหญ่เล็ก
การเด้นโฮมนะฮะ อาหารการกิน
ใครเอาแมว
ร้อย ได้เข้าสู่พิธีการนะครับไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เมื่อเรียนจริงๆครับอากาศดีมากนะครับอากาศยังดีก่อนหน้านี้สองวันนะครับอากาศเป็นแบบนี้นะฮะ
รางวัลเล็กเลือกเลยค่ะ
แต่ช่วงเช้า ตก
อ่าเห็นไหม
ฝนตก
รางวัลเล็กค่ะ รางวัลเล็ก เห็นเปล่าฝีมือไหม
นะครับก่อนอื่นต้องให้ท่านนายกได้กล่าวทักทายกับสิบชุมชนเลยนะครับที่วันนี้เดินทางมาร่วมกิจกรรมโครงการดีๆในวันนี้ครับขอเชิญท่านนายกได้ทักทายกับชุมชนทั้งสิบชุมชนครับ
ใช่ไหมล่ะ นะ เป็นนักเลงอยู่นี่อ่ะ ลุงคอน ลุงคอน เช็คบิล เอาไว้ก่อนนะ ครับก่อนอื่นขอสวัสดีพวกเรา
ขอเสียงตบมือท่านนายกอีกครั้งครับนี่
ใช่ไหมทุกคนครับ ค่อนข้างจะไม่ค่อยสบายไอหน่อยนะไอมาสี่ห้าวัน นะครับวันนี้ผมเดินทางมากับคุณชาลีนะ แกโม้บ้างหลับบ้างมาตลอดทางนะ ก็เลยเส้นทางอาจจะผมผ่านตรงนี้ประมาณสี่ห้าเที่ยว มองไม่เห็นป้าย นะมองไม่เห็นกี้คุยกับผู้จัดการแล้วเขาบอกมันกำลังเป็นคดีอยู่นะก็ป้ายขึ้นบ้างลงบ้างนะไม่เป็นไร แต่การบริการที่นี่ถือว่าโอเคสถานที่ผมเดินดูรอบๆแล้วใช้ได้นะครับดีอะไรสิ่งที่ดีแล้ว นะครับ เทศบาลไทรม้าก็พอๆกับช่องเจ็ดนะคัดสรรแต่สิ่งที่ดีให้พวกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็น เรื่องของการจัดทำแผนของกองวิชาการ วันนี้ท่านผอ.กองวิชาการย้ายมาใหม่พวกเรารู้จักยัง อ่ารู้จักอ่ามานี่เดี๋ยวเดินมานี่
ขอเชิญท่านผอคนใหม่ด้วยฮะขึ้นมา
เออ อ่ามาใหม่มาจากอะไรพระแท่นดงรัง
คุณอรวรรณนะฮะศรีรัตนานะครับผอคนใหม่นะฮะ ศรีรัตนะนะครับโทษทีนะฮะ
ศรีรัตนะ
อ่า
เทศบาลอะไร เมือง ท่าเรือพระแท่นนะแถวนั้นอยู่แถวพระแท่นใกล้ๆพระแท่นแถวนั้นเทศบาลนะไอ้เรื่องพระแท่นพระแท่นนี่เขาบอกมีมีสามที่งงมากนะไซมาเรามีที่เดียว นะเทศบาลเราจะแยกไปอีกที่กัน ท่านนายกบางกำลังมาไหม อ่า นายกบางกำลัง
ท่านท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกำลังท่านคงกิจเสือปานมาฮะ
กำลังก็ที่ วันนี้มา หนีหนีเข้ามาวันนี้หนีเข้ามาเขาไล่กวดเมื่อเมื่อเย็นวานถูกทิ้งไล่กวดอยู่ นะครับก็ให้พวกเรามีความสุขมากๆนะนะอะไรที่เป็นความสุขของพวกเรานะครับผมยินดีนะครับยินดีอย่างยิ่งนะไซมาเราต้องมีความสุขมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความบันเทิงนะสุขภาพจิตดีสุขภาพใจดีอะไรจะดีไปทุกอย่าง นะครับถ้าเราจิตใจมัวหมองขุ่นมัว อะไรมันก็ไม่ดีไปหมดนะปลาเหลามาไหมปลาเหลา ปลาเหลาหมู่หกมาไหม เออเออถ้ามีไพ่หน่อยยีติ๋มนี่ก็ชอบนะ พวกนี้ได้ทุกประเภท
นายกบอกขอช้าหน่อยนะฮะนะครับการพนันทุกอย่างขอช้านิดนึงนะฮะสนุกก่อนนะฮะ
นะ
<laughs> อ่านั่งเลยครับไม่เป็นเกมอย่างนี้ครับนั่งก่อนที่ผมอธิบายฟังนั่งก่อนและยืนคนหนึ่งยืนหันหน้าไปก่อนยืนหันหน้าไปก่อนหันหน้าสู่เวทีก่อน อ่าสองท่านยืนด้านหลังก่อนได้ไหมด้านหลังได้ไหมจะโชว์ตัวหน่อย ยืนด้านหลังเลยครับด้านหลังชุมชนยืนด้านหลังก่อนนะฮะ นั่งหนึ่งคนยืนหนึ่งคนครับนั่งหนึ่งคนยืนหนึ่งคนนะฮะอ่า อ่ายืนท่านหลังหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวเราได้ถ่ายภาพนะครับปิดตาแต่งหน้านะครับคือปิดตาคนที่แต่งหน้าคือคนที่ยืนอยู่ข้างหลังนี่ปิดตาหมดทุกคนนะฮะแต่ตอนนี้เวลาเล่นต้องมายืนหน้านะฮะยืนหน้าหันหน้าเข้าชนกับ คู่แข่งขันเราหันหน้ากันเลยโชว์ตูดเลยฮะหันหน้าแล้วก็ใช้แป้งนะครับแต่งยังไงให้สวยงามนะครับอย่าปะอย่าเปอะมั่วเราต้องมีกติกาเรามีเดี๋ยวก่อนฮะเราต้องบอกถึงกรรมการก่อน การแสดงทุกครั้งนะครับเราจะมีการตัดสินและมีของรางวัลให้เพราะฉะนั้นแล้ว คู่ตัดสินเนี่ยมีความสำคัญนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรามาตัดสินยังไงกันนะใช้ยังไงกันนี่ครับขอแนะนำกรรมการตัดสินก่อนอันดับแรกนะครับ ท่านผอ คุณก็ผอคังเกิดประกาศชื่อหน่อยเร็ว
วันนี้นะคะมีท่านผู้อำนวยการกองคลังนะคะท่านนาถระดาประกิตนะคะเป็น
ครับ ขอยืนนะครับยืนนะครับยืนนะครับกรรมการคนแรกครับคุณผอคังครับอ่า
กรรมการค่ะ ค่ะ พอ พอจากกองคลังนะคะ
อันนี้จะเป็นผู้ตัดสินนะหนึ่งคนแรกอ่าคนที่สองครับ
ใช่ค่ะ ท่านที่สองค่ะผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานนะคะท่านอรวรรณศรีรัตนะ
ครับนี่คือท่านที่สองครับวิชาการนะครับตัดสินท่านที่สามครับ
ท่านที่สามนะคะเป็นท่านหัวหน้าฝ่ายนะคะวิเคราะห์นโยบายและแผนโดยตรงของทางนี้เลยค่ะ
ครับ อ่า
ท่านณัชชันษาเชิญชมชื่นค่ะพี่ทานั่นเองนะคะ
อ่าครับที่สามท่านนะฮะสามท่านนะครับผู้ตัดสินนะฮะหรือมีใคร
ค่ะท่าน นี้ค่ะท่านเลยค่ะท่านต่อไปค่ะท่ธวัฒน์ยังแจ่มท่านผู้อำนวยการกองช่างค่ะ
อ๋อมีครับ ท่านผอ. กองช่างครับนี่เลยครับกองช่างอีกท่านหนึ่งและอีกท่านครับ
ค่ะท่านผู้อำนวยการกองสาธารณสุขค่ะ
ท่านผมก็ลืมชื่อท่านแล้วเพิ่งมาใหม่ๆเลยท่านอะไรฮะ
พิสุทธิ์ค่ะท่านพิสุทธิ์ค่ะ ผู้ ท่านพิสุทธิ์ค่ะ
ท่านวิสุทธิ์เพิ่งมาใหม่เลยครับนี่และกับสุดท้าย
ค่ะหมอเบี้ยวค่ะผอ
เกียรติศักดิ์ปานปิ่นครับนี่ครับโอ้โห ทั้งหกท่านนี่นะครับไม่ต้องกลัวความเป็นธรรมสูงอยู่แล้วนะครับมีเจดาคนเดียวที่ไว้ใจไม่ได้ตรงนั้นได้หมดนะฮะนะครับไว้ใจได้หมดเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวดูความสวยงามท่านกรรมการทุกท่านทั้งหกท่านนะต้องดูนะครับว่าวิเคราะห์จากการแต่งหน้ามียังไง step สไตล์ยังไงนะฮะถูกใจเราไหมยังไงเขามีขั้นตอนอยู่แล้วนะฮะกรรมการเขามีขั้นตอนอยู่แล้วนะครับพร้อมหรือยังฮะค่ำคืนแห่งความสวยงามจะเริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ชุมชนทั้งสิบชุมชนปิดหน้าหมดแล้ว ปิดหน้าหมดแล้วนะครับเตรียมอุปกรณ์ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะฮะฟังเสียงผมฟังเสียงผมนับหนึ่งถึงสามนะครับเริ่มนะครับเตรียมนะครับ อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งนะครับ ฟังเสียงผมนะครับนับหนึ่งถึงสามเริ่มนะฮะ คนที่นั่งนะครับคนที่นั่งมีหน้าที่ส่งของอย่างเดียวนะฮะพูดอะไรทั้งสิ้นแต่คนที่ปิดตาเนี่ยแต่งไปตามอัธยาศัยแต่งตามสบายเลยนะฮะเตรียมตัว หนึ่ง สอง เริ่มครับเอาแล้วครับเต็มที่ขอเพลงเบาๆได้ไหมฮะขอเพลงเบาๆได้ไหมครับเบาๆนิดนึงนะครับเพลงประกอบความสนุกสนานนิดนึงครับเออ โอ้โหแต่งไปเลยครับจะเอายังไงสวยแบบไหน วุฒิศักดิ์คลินิกหรือจะเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับเออ นะครับความสวยงามอยู่ที่มือท่านนะครับสองมือบรรจงแต่งครับความสวยงามเกิดจากมือท่านจริงๆนะครับกรรมการมาหกท่านอย่าพึ่งนะตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวรอให้ผู้ที่แต่งหน้าหันไปเมื่อไหร่เรียบร้อยเตรียมตัวให้ดี ใช้เวลาเดี๋ยวเราจะบอกเวลาก็คือหยุดเลยนะฮะเพลงเบาๆเลยฮะเพลง
อ้าวใครเสร็จอ่ะยกมือขึ้นค่ะใครเสร็จยกมือได้เลย หันหน้าไปเลยค่ะ หันหน้าหันหน้าออกเวทีว่าเสร็จแล้วแล้วชูมือ ยกมือขึ้นเสร็จค่ะ
นะครับเดี๋ยวกันนะฮะตอนนี้กำลังเริ่มบรรจงแต่งหน้ากันแล้วนะครับกรรมการหกท่านเชิญเลยครับเชิญมาชม กรรมการทั้งหกท่านครับผอทั้งหกกองดูครับดูเลยครับดูเลยดูเลยครับนะครับเชิญขึ้นด้านบนก็ได้นะฮะขึ้นด้านบนก็ได้เชิญขึ้นด้านบนก็ได้ฮะผอขึ้นด้านบนก็ได้นะฮะถ้าไม่เห็นชัดขึ้นด้านบนได้เลยนะฮะอ่าผมหนักใจท่านธวัฒน์ครับธวัฒน์ยังแจ่มผอกองช่างแกเมาด้วยครับตาแกตะลายนิดหนึ่ง <laughs> แกว่าอะไรกันวะ ให้กูมาดูอะไรวะเนี่ย เออเฮ้ย เอาละครับตอนนี้อยู่ในดุลพินิจของของผอทั้งหกท่านนะครับผมไม่รู้นะฮะผมไม่รู้ว่ายังไงนะครับผมว่ามีไม่มีการเข้าข้างใครทั้งสิ้นรางวัล เอาที่สามก่อนดีกว่ามั้ยนะที่สามก่อนที่สามก่อนรางวัลที่สามของการแต่งหน้าสวยงามในค่ำคืนวันนี้ที่ Star Well Garden Home นะฮะของชุมชนไทรม้าเราทั้งสิบชนรางวัลที่สามนะครับ ได้แก่ชุมชนหมู่ที่ แหมไม่มีตึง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 ไม่มีเว้ย ไม่มีกูเอาเองเว้ยเอาแต่นั้นนั้นนั้นชุมชนที่ได้รางวัลที่สามในการแต่งหน้าสวยงามได้แก่ชุมชนหมู่ที่หนึ่งครับเจดาครับสำเนียงมือหน่อยครับชุมชนนะครับเจดาครับได้ลำดับที่สามนะครับนี่ต่อไปลำดับที่สอง ชุมชนที่ได้รับรางวัลที่สองของการแต่งหน้าสวยงามในค่ำคืนวันนี้ได้แก่ ชุมชน หลุมมะดันครับจากคุณนุชครับนี่ชุมชนหลุมมะดันครับโอ้โห ฟังผลนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับมาแล้วนะฮะมาแล้วรางวัลที่หนึ่งของการแต่งหน้าสวยงามในค่ำคืนวันนี้ได้แก่ชุมชน ชุมชน ชุมชนแม่มากำลังหมู่สองครับโอ้โหคุณจาครับรับไปแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านนายกครับจากสี่มงคลครับขึ้นมอบรางวัลทั้งสามชุมชนและที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดนะครับขอเชิญครับรางวัลไปนี่ อ่าเป็นของที่ระลึกนิดหน่อยนะครับคุณนุชอภดาปดาก่อนก็ได้ปดาก่อนนะ เฮ้ยที่สามอ่ะคุณนุชอ่ะ อ่าคุณนุชที่สองนะที่สองนะ ที่สองมานี่เออที่สองอย่างนี้อ่าเออ และที่เหลือครับที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งทั้งที่เหลืออีกเจ็ดชุมชนมาเลยรางวัลมา อ่ารางวัลรางวัลอ่าเจ็ดชุมชนมาเลยเจ็ดชุมชนมาเลยท่านนายกมอบทั้งเจ็ดชุมชนที่ขึ้นมาร่วมแสดงกันวันนี้ด้วยนะฮะนี่ เออนะครับนี่นะครับเป็นของที่ระลึกนะครับนี่เอาเจ้าหน้าที่เราจะเก็บมาเอ่อเตรียมของมาเลยนะคุณบุตรอ่า นี่นะครับเป็นของที่เล็กน้อยนะครับนี่ การแต่งหน้าสวยงามนะครับบนเวทีอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมสันทนาการนะฮะสันทนาการในการกินเลี้ยงนะครับเป็นการเขาเรียกว่าสร้างสีสันในการทานเลี้ยงในค่ำคืนวันนี้นะครับ เอาละครับนี่ ป้าวนิดานะครับป้าวนิดาไม่ให้นะฮะท่านนายกบอกไม่ให้นะครับ บางคนหนักข่าว นะครับอ่า อ่า นะครับป้าวนิดาอีกชุดหนึ่งนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านนายกมากนะครับ นะครับ
ร่างกายนะคะก็จะมีในเรื่องของ มีฤทธิ์ในการช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะ บางชนิดได้นะคะช่วยสร้างภูมิต้านทานนะคะเป็นยาอายุวัฒนะช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องนะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานภูมิแพ้นะแล้วก็หัวใจนะคะช่วยให้ เลือดหมุนเวียนได้สะดวกนะคะเลือดลมหมุนเวียนได้ดี ลดอัตราการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตนะลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือดลดความดันโลหิต